สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ EP นี้นะครับผมก็จะมารีวิวน้ำหอมจากแบรนด์ Gucci นะครับ น้ำหอมตัวนี้นะครับ ชื่อกลิ่นว่า Gucci Bamboo นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Eau de Toilette นะครับ ตัว Bamboo เนี่ยเขาออกมาทั้งตัวที่เป็น EDT กับตัว EDP นะ ซึ่งผมรู้สึกว่าความเป็น EDT กับ EDP เนี่ย ในน้ำหอม กลิ่น Bamboo เนี่ยนะ คือมันไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าตัว EDT ตัวเนี้ยเป็นน้ำหอมที่คุณผู้ชายใช้ได้นะครับ ออกแนวแบบเป็นน้ำหอมยูนิเซ็กซ์ได้อยู่นะ แล้วก็ ความติดทนเนี่ยหรือว่าโทนกลิ่นระหว่าง EDT กับ EDP เนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ก็คือที่จริงเนี่ยแบรนด์เนี้ยเขาวางน้ำหอมกลิ่นนี้ไว้ให้เป็นของคุณผู้หญิงนะครับผม น้ำหอมตัวนี้เนี่ยก็เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2016 แล้วนะครับ ส่วน Perfumer นะครับที่คิดค้นกลิ่นนี้เนี่ยในข้อมูลเนี่ยเขาไม่ได้บอกมานะครับว่าเป็นใคร ต่อมาใน Top Note นะครับ ตัวนี้จะมี Sicilian Bergamot นะครับ มี Orange Blossom มี Pear แล้วก็ Italian Mandarin ส่วนใน Middle Note ตัวนี้มี Casablanca Lily นะครับ ก็คือเป็นลิลลี่จากเมือง Casablanca นะ ก็คือเป็นเมืองที่อยู่ในประเทศโมร็อกโกนะ แล้วก็มี Jasmine นะครับ แล้วก็อีแรงอีแรง ต่อมา Base Note นะครับ ตัวนี้มี White Musk Ambergris นะครับ ก็คือเป็นอัมพันทะเลเนาะ แล้วก็มี Tahitian Vanilla ก็คือวานิลาจากตาฮิติ แล้วก็มี Sandalwood นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายของทางแบรนด์ Gucci นะครับ คือ Gucci เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาจะทำน้ำหอมที่กลิ่นค่อนข้างมีมวลประมาณนึงนะ แต่คือตัวนี้มวลไม่ได้แน่นแล้วก็ใช้ง่ายนะครับ เปิดมาครับจะมีกลิ่นความเปรี้ยวเบาๆนะจากตัว เบอร์กามอตกับตัวส้มแมนดารินนะครับ มีความใสๆในเนื้อกลิ่น Orange Blossom ในที่นี้เนี่ยไม่ได้ทำงานมากนะ คือมันจะไม่ได้creamy แบบดอกไม้ขาวนะครับ เป็นกลิ่น floral ที่ออกมาในทางดอกลิลลี่กับดอกมะลิซะมากกว่านะครับ ก็คือ มันก็เป็นดอกไม้ขาวอีกชนิดนึงเหมือนกันนะแต่คือมันไม่ใช่ดอกไม้ขาวที่ออกไปในทางพวก creamy แบบ Orange Blossom Gardenia แบบกลิ่นหนักๆอะไรขนาดนั้นนะ คือลิลลี่ในที่นี้เนี่ย กับความเป็นมะลิเนี่ยออกแนวแบบมีความ aquatic มีความแบบเหมือนดอกไม้ที่เพิ่งผ่านการรดน้ำมา มีความชุ่มชื่นเนาะมีความ ออกแนว watery note นะครับมะลิเนี่ย ในที่นี้เนี่ยถ้าไม่ได้แบบ ตั้งใจดมจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอสักเท่าไหร่นะ คือมันเป็นมะลิที่ เหมือนเอามาลอยน้ำให้เป็นแบบเหมือนน้ำลอยดอกมะลิซะมากกว่า คือเป็นมะลิที่มีความกิน green เนาะคืออาจจะมีกลิ่นของใบมะลิหรือว่าขั้วมะลิที่มันเขียวๆเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ดอกลิลลี่เนี่ยในข้อมูลเนี่ยที่จริงเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น floral ที่มีความออก spicy หน่อยๆ ซึ่งในที่นี้เนี่ย ก็มีเหมือนกันแต่คือเป็นเบามากเลยครับ คือเป็น spicy แบบที่มันแฝงมาในดอกไม้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเบานะ แล้วก็จะมีกลิ่นของความออกแนวเป็น woody นะครับจาก sandalwood นะ ผมเชื่อว่าความเป็น woody ของ sandalwood เนี่ยมันไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นนะครับ คือมาแบบบางๆนะ ส่วนกลิ่นของอีแรงอีแรงเนี่ยในที่นี้เนี่ยผมแทบจะไม่ได้กลิ่นเลยอะครับ คือ ไออีแรงอีแรงหรือดอกกระดังงาเนี่ยมันเป็นดอกไม้ที่เป็นดอกไม้สีเหลืองเนาะเป็น tropical floral ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นของมันจริงๆเนี่ยมันจะมีความนวลความเข้มนะครับ ออกแนว warm tone คือดอกกระดังงาเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่เฉพาะตัวถ้าเราดมเนี่ยเราจะรู้ว่ามันคือดอกกลิ่นของดอกกระดังงา แต่ว่าตัวเนี้ย ดอกกระดังงาอาจจะไม่ได้ทำงานอะไรมากคือมาแบบเบาๆแบบเบามากๆเลยอะ แต่หลักๆเลยคือเป็นกลิ่นของลิลลี่กับ jasmine แล้วก็ ช่วงเปิดจะมีความอมเปรี้ยวของ citrus มาเบาๆเหมือนกันนะครับ คือ คำว่า bamboo ในที่นี้เนี่ยก็คือไม้ไผ่อะเนาะคือผมคิดว่าเขาน่าจะตีความมาจาก กลิ่นของ ไม้ไผ่ที่มีความออกแนว woody แล้วก็มีความ green หรือว่ามีความออกแนว watery aquatic ซึ่งอาจจะมาจากตัวความของความเป็นดอกลิลลี่ jasmine อะไรประมาณนี้อย่างที่บอกไปในช่วงแรกนะครับ ที่มันจะมีกลิ่น ใสๆหน่อยของความเป็น floral แล้วก็อาจจะมี pear เข้ามาเป็นตัวแบบทำให้กลิ่นดูเป็นกลิ่น ที่อาจจะไม่ได้ดูแบบดูหนักจนเกินไปอ่ะนะ เป็นกลิ่นสะอาดนะครับตัวนี้แล้วก็ สามารถใส่แบบ everyday use ได้นะครับ คืออย่างที่บอกไปเนี่ยตัวนี้เนี่ยอันที่จริงเนี่ยเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างเบาใช้ง่าย แล้วก็ ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นกลิ่นที่เบาที่สุดของ แบรนด์กุชชี่หรือเปล่าก็ไม่รู้อะคือ ปกติเนี่ยกุชชี่เนี่ยเวลาทำน้ำหอมออกมาเนี่ยเขาจะทำกลิ่นออกแนวแบบค่อนข้างมีมวลแบบแน่นประมาณนึงก็คืออาจจะเข้มประมาณนึงนะ แต่ตัวนี้เนี่ยคือถือว่าเบานะถ้าเทียบกับตัวอื่นๆในแบรนด์เขาอะนะครับ นี่ก็เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าไม่ได้ทำให้มึนอะไรอะคือ เป็นกลิ่นที่ดู safe แล้วกันคือฉีดแบบไปทำงานก็ได้นะครับ ฉีดอากาศร้อนก็ได้ บางคนอาจจะเห็นว่าโหมีแบบดอกไม้ขาวแล้วก็ดอกไม้สีเหลืองอย่างกระดังงาเนาะแต่คือกลิ่นเนี่ยไม่ได้เข้มขนาดนั้นครับ และด้วยความที่ตัวนี้มันเป็น Eau de Toilette ด้วยอะ กลิ่นมันไม่ได้แน่น หรือว่าไม่ได้มีความนวลเท่ากับตัว Eau de Parfum นะ ซึ่ง ผมลองตัว Eau de Parfum มาแล้วนะครับ คือตัว EDP เนี่ยมันจะมีความนวลความ หวานจากความเป็นยางยีแรงเข้ามานิดนึงเท่านั้นนะ แต่ก็ มีความเป็น feminine มากกว่าตัวนี้นะครับ พูดง่ายๆคืออาจจะมีความ warm มาเบาๆกว่ามากกว่าตัวนี้ ตัวนี้ออกจะแนวแบบใสๆ คุณผู้ชายใช้ได้แล้วกันตัวนี้คือ ดมแล้วก็ไม่ได้ดูเป็น feminine จนเกินไปอ่ะ ใส่ได้ทุกโอกาสนะครับ ส่วนความติดทนอ่ะเป็น EDT นะ แต่อาจจะไม่ได้ทนมากนะครับ ก็ 4-5 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ แต่คือ เวลาฉีดไปเนี่ย ความติดผิวเนี่ย มันก็จะเขาเรียกว่าอะไร มันก็จะกระจายออกมาเป็นช่วงๆ เป็นระยะเหมือนกันนะ แล้วก็ ตัวนี้เนี่ย ตอนฉีดครั้งแรกเนี่ย ฟุ้งกระจายดีในระดับหนึ่งนะครับ จริงๆ คือแบบเด็กๆ แบบมหาลัยอย่างเงี้ยก็ใช้ได้อะนะ ใส่ไปเรียนอย่างเงี้ย แบบใส่ไปแบบ first jobber ใส่ไปทำงานก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แบบเป็นกลิ่นที่ทำให้คนอื่นมึนเลยอะ แล้วก็ผมก็เชื่ออย่างหนึ่งว่ากลิ่นของตัวเนี้ย ก็ ไม่ได้ทำให้คนอื่นมึนง่ายๆอะคือน้อยคนน่าจะแบบ ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ไม่น่าจะมึนกับกลิ่นอะไรแบบนี้นะ สดชื่นใสๆนะครับ fresh เป็นน้ำหอมที่ไม่ต้องเก็บคิดมากแล้วกันนะครับ แต่คือ ความเป็นกุชชี่เนี่ย ราคาก็ประมาณนึงอยู่แล้วนะ ถ้าใครชอบแบบกลิ่นแบบนวลๆหน่อย แบบ warm ๆหน่อยนะครับ มีความเป็น floral หนักขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือแนะนำตัว Eau de Parfum นะครับ ตัวนี้ตัว Eau de Toilette ที่เลือกมาเพราะว่ามันใช้ง่ายกว่าเนาะ แล้วก็ไม่ได้เป็น feminine จนเกินไปนะครับ หอมครับ ตัวนี้ก็แนะนำนะครับ คือ มันก็ออกมาหลายปีแล้วแหละนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่า ใครที่เริ่มใช้น้ำหอมอ่ะ ก็ ใช้ได้นะครับ เริ่มใช้แบบแบรนด์กุชชี่อะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำกลิ่นนี้นะครับ เป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายนะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมสนใจน้ำหอมมือหนึ่งนะครับ อย่าลืมเข้ามาชมนะครับ ที่เพจใน IG เนาะ ก็ search นะครับ ร้านของผมนะครับ Perfumery 1992 นะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ส่วนน้ำหอมมือสองนะครับ ก็ยัง แอดไลน์มาสอบถามกันได้เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
When she speaks, we listen. When she moves, we watch. And where she goes, we follow. She controls. She masters. Underneath it all, she wears Gucci Bamboo.
Gucci Bamboo, the new fragrance for her.